สวัสดีค่ะ AjanKobNissama ภุชคนิตย์นะคะ จาก QM Training Group นะคะ ก็ ต้องส่งกำลังใจให้กับแพทย์พยาบาลทุกๆท่านนะคะ ในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกเลยนะคะ กับเรื่องของการ พยายามรับมือกับผู้ป่วยจำนวนหนึ่งนะคะ ที่ติดเชื้อโควิด -19 นะคะ ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่โด่งดังทั่วโลกอยู่แล้วนะคะณตอนนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ QM Training Group ก็สนับสนุนนโยบายภาครัฐนะคะ เว้นระยะห่างนะคะ เมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้แต่ว่า พวกเราก็ต้องปรับตัวในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรือ การดำเนินชีวิตต่าง ๆ นะคะ ต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังแล้วก็เห็นแก่ส่วนรวมมากขึ้นนะคะ เอาละค่ะ QM Training Group ได้จัดทำหลักสูตรนะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ เพื่อให้สมาชิกเนี่ย ไม่พลาดการเรียนรู้ แล้วก็ลองมาดูรายละเอียดของ การลงทะเบียนเรียนนะคะ เรียนผ่านออนไลน์มีข้อดีมากๆนะคะ เว้นระยะห่าง แต่ว่าพวกเราก็ยังได้ พบ เจอกันนะคะ ผ่านคอร์สออนไลน์ง่าย ๆนะคะ ลงทะเบียนเรียนเต็ม 2 ชั่วโมงนะคะ ค่าใช้จ่ายน้อยมากๆเลยแค่ชั่วโมงละ 600 บาทนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Zoom Meeting นะคะ วิธีการเข้าเรียนตรงนี้อาจารย์กบจะได้อธิบายใน step ถัดๆไปนะคะ แต่ว่าหลักสูตรที่เราจะสามารถเรียนผ่านออนไลน์ได้เนี่ยมีหลักสูตรหลากหลายมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรที่ท่านต้องการเรียนเองนะคะ request เข้ามาได้เลย เรียนเป็นกลุ่มกี่คนก็ได้นะคะ เรียนเดี่ยวก็ได้นะคะ คิดค่าเรียนแค่ชั่วโมงละ 600 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับท่านที่เคยลงทะเบียนคอร์สระยะยาวกับทาง QM Training Group ไว้ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยหรือว่าการเขียน document นะคะอันนั้นสามารถเรียนได้ต่อเนื่องเลยค่ะ ตามจำนวนชั่วโมงเลยนะคะ 30 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ หลักสูตรที่ท่านจะได้เรียนรู้ผ่านระบบ ออนไลน์ก็ขึ้นให้ดูตามหน้าจอแล้วนะคะ สนใจทักแชทหรือติดต่อผ่านโทรศัพท์แล้วก็ Line ID ได้ที่ 0867709200 ค่ะ ก็สำหรับวันนี้เป็นกำลังใจให้กับคุณหมอคุณพยาบาลและเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ต้องร่วมมือกันนะคะ เพื่อให้เราชนะ โรคร้ายนะคะ สวัสดีค่ะ